สวัสดีครับ วันนี้อยู่บริเวณตลาดน้ำ3วัง เดี๋ยวเรามา ทำงานเพื่อกิจกรรมเพื่อสังคมนิดนึงอยู่ตลาดน้ำ3วังครับอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีอยู่ที่ตำบลนาวังหินนะครับนู้นข้างในนู้นคือตลาดน้ำ3วัง ด้านในนะครับ วันนี้ เป็นวันหยุดผู้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งแต่ตอนนี้เรามาพัฒนาเรื่องของ จะทำเครื่องจักรสำหรับการตีผักตบนะฮะผักตบในคลองมันเยอะมากมันล่องเรือไม่ได้โดยเฉพาะตรงสวนลุงตุ้มเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีปัญหา ก็คือ เรือวิ่งไม่ได้เลยผักตบเยอะมากเพราะน้ำมันนิ่งไม่ไหลนะครับ แต่การที่จะโกยลงก็ ยาก ไม่น่าจะรอดนะน่าช่างหมู นี่ฮะเครื่องตีผักตบที่ในช่างแกทำ เดี๋ยวจะดูว่า มันไหวไหมแรงมันพอไหม แรงอะมันพออยู่แล้วแต่ไม่รู้มันจะจมหรือเปล่าล่ะเพราะว่า ทุ่นมันเล็กเหลือเกิน เป็นไงไหวไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวถังรั่ว เนี่ยมันกดอย่างเงี้ยเดี๋ยวถังรั่วนั้นน่ะ เอาไงดี เอาไงดี ถังแตกเฮ้ย เฮ้ยถังแตกนะ เฮ้ย ไม่ได้นะหัวทิ่มนะน่ะเดี๋ยวเครื่องจมน้ำ เครื่องจะจมน้ำนั่นน่ะ ไม่รอดไม่รอดเอาขึ้นมาดีกว่า แบตเตอรี่มันจะจมน้ำอยู่แล้วนั่นเห็นไหม เดี๋ยวเครื่องใครมาช่างหมู
เครื่องดีอยู่
ดึงเลยดึงเลยเอาขึ้นมาเลย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ถอยหลังมาหน่อยถอยหลังมาหน่อย
<laughs> ผู้ชมก็เริ่มเยอะละ <laughs> ลูดขึ้นเลยไหม
ถอยหลังใหม่ถอยหลังใหม่ ถอยหลังก่อน หน่อยหน่อย
เอารถยกขึ้นดีกว่าไหมไม่ได้หรอก
โอ้ยนี่ก็หยุดกันไป
ถัง200 ลิตร4 ลูกอยู่ไหมเฮียหมู เอาประกบข้างเลยเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวไปเอาที่สวนมาประกบข้างเลย อย่างนี้ไม่รอดหรอก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ติดถังนะ
ปล่อยถอยหลังไปถอยหลังไป
เฮ้ยระวังแบตเตอรี่จมน้ำเอากระชากเลย
ไป
เกือบขึ้นเกือบขึ้น อบต.หยุดกันเหรอวันนี้
เอาที่ออก ตัวนี้ใกล้ๆเอาถอยหลังใหม่แล้ว
เอาเทเลอร์ออกใช่ไหม ดึงเชือกขาดไปละ เอาถังขึ้นไปหนุนหน้าได้ไหมไม่ทันนะไม่
ถังแต่มันแตกออก
ฮะ
เปลี่ยนก็เปลี่ยนถังใหญ่
โอ้ยมันไหลละไหลละล็อกไว้ก่อนนี้ ไหลลงไปละ แล้วถ้าเกิดเราชักเหล็กออกจะได้ไหม
ไม่ได้เเหล็กมันจะลื่นขึ้นมา
มันง่ายกว่าใช่ไหม เนี่ยหลวงพี่ก็มาให้กำลังใจฮะ ไม่ทำไมไม่ขอให้คุณพระช่วยล่ะช่วยไหวไหมเนี่ยหลวงพี่ ฮะ โอ้ยเห็นมีอะไรคุณพระช่วยคุณพระช่วย
อาจารย์ยุ่ง อาจารย์ยุ่ง เด็ก
เสกขึ้นหน่อยเสกขึ้นหน่อย
ดันขึ้นหน่อยดิ ดันขึ้นหน่อยดิ หลวงพ่อช่วย
ลองดู
อ๋อ
อ้าวขึ้นละ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งครับหมูอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อ้าว เดี๋ยวค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้เอาโหนโหนโหน เอาขึ้นไปเหยียบเลยไปเหยียบบนนู้นเลยเนี่ยเหยียบบนนี้เลย เหยียบบน ปึ๊ดเหยียบบนนี้เลย
ค่อยๆถอยไปด้วย
อ้าว
ถอยเน็ตถอยเน็ตก่อน
เดี๋ยวก็ชากอีกทีใช่ไหม ได้ล่องมาแล้วล่ะ อ้าวหนีหนีต้องปื๊ดหนี
ไปเอาโดน
เอาเลย
ไป
กระชากขึ้นไปเลย โอเคได้ละได้ละเหยียบเหล็กเลยเหยียบ
เฮ้ย
เหล็กให้กระดกมา
หมู ดึงไว้เอาลอกมาผูกตรงนี้ชักขึ้น ลอกมานี่
เอา เนี่ยใช้ลอก
ดึงไว้
วินขึ้น <laughs> แก่ไม่ได้แก่แต่ตัวนี่ในหัวสมองยังใช้ได้อยู่นะลุงปื้ดกูเนี่ยนะ
เดี๋ยวเป่า
เดี๋ยวก็เอาลอกวินกับต้นไม้ ช่วยได้ช่วยได้อย่างเงี้ย เปลี่ยนแผนชักลอกมาทันทีนะ ดึง
แล้วเราออก เข้าเลยครับ ไม่เข้าครับพี่
น่าจะขึ้นอย่างนี้น่าจะขึ้นแล้วล่ะ โอ้เราก็เห็นทุ่นขนาดนี้ยังอุตส่าห์ลงไปได้ เมื่อกี้นี่ห้ามไม่ทันมาไม่ทันถ้ามาทันจะห้ามแล้วล่ะว่าไม่น่าลงหรอก เพราะว่า ใช้ถัง18 ลิตรเนี่ยแค่กี่ใบเองฝั่งละ5 ใบไม่อยู่หรอกครับ เพราะเจ้าตัวมันเองมันก็กินน้ำหนักไป 20% เข้าไปละ แล้วอันนี้มันหนักมาก เอารถช่วยดึงด้วยไหม อะไรหลุดอ่ะ
ผมหลุดถึงเลย
ขึ้นแล้วล่ะเอาขับรถไปเลยขับรถดึงเลยค่อยๆดึงไป อย่าแรงนะยับไม่ต้องถอยหลังนะ ค่อยๆเดินหน้าไป เนี่ยเครื่องตีผักตบ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วจบแล้ว <laughs> สรุปว่าใช้ไม่ได้เดี๋ยวแก้ไขกันใหม่ พอละ นี่ฮะเป็นเครื่องตีผักตบ เดี๋ยวถัง200 ลิตรใส่ข้างละ4 ลูก
ไปเดินหน้าไปอีก
สรุปว่าใช้ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวแก้ไขกันใหม่แล้วเดี๋ยวมาติดตามตอนที่แก้ไขว่าเป็นยังไง
เอาถอยถอยเราตัด
นะ หลักการเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลอยลงไปในน้ำแล้วก็ใบพัดเนี่ยจะฟันผักตบ นะฮะ ประมาณนี้ แต่เราต้องทำทุ่นให้แข็งแรงนิดนึง น่าจะได้เดี๋ยวเอาทุ่นมาใส่นะ เนี่ยช่างหมูช่างใหญ่ของเรา
มันเข้าขึ้นหน่อย ขึ้นหน้าเข้าหน้า
เดี๋ยวยกไปประกอบที่โรงงาน